ดิฉันเชื่อในอาถรรพ์แห่ง Manager of the Month แล้วจริงๆ
เออเรียบร้อยเลยนะ
เชื่อแล้ว
ได้ปุ๊บแพ้เลย
โอ้โห
คาบ้านด้วย
อังคือ <laughs> พอสเตโคกลูเนี่ยหลังจากที่ได้ Manager of the Month หรือว่าผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนแห่งพรีเมียร์ลีกค่ะเป็นรางวัลอาถรรพ์ที่แฟนบอลแต่ละทีมเนี่ยไม่ค่อยอยากให้ผู้จัดการของตัวเองได้
ครับ โอ้แล้วมันเป็นมาสองปี กว่าแล้วนะ
That game,
มันเป็นอย่างนี้มาจริงๆ
โอ้
those players,
ใครได้นะ หลังจากนั้นสามสี่
เรียบร้อยเลยนะ
นัดจะมีอันเป็นแพ้ไม่ชนะอะไร
I'm Liverpool born and bred.
อืม
อย่างเงี้ย แต่ว่าเกม
I grew up in touch and distance of my heroes.
นี้ค่ะก็ต้องบอ กว่าอังเก้เองภูมิใจในตัวลูกทีมนะเขาบอกว่าคือ แพ้วิลล่าไปหนึ่งประตูต่อสองเนี่ย
You dream of being like them,
ภูมิใจอีก แล้วอัง
thinking about it for
ก็ต้อง
เก้
hours and hours,
ภูมิใจอ่ะ
เหรอ
giving everything you had on the training pitch.
สไตล์เขาไง สไตล์นึกออกใช่ไหมเขา ก็จะแบบว่าเออรู้สึกว่าลูกทีมทำเต็มที่แล้ว วิ่งกันเต็มที่สู้เต็มที่
แล้วแพ้นะพ่อนะ
นะ <laughs> แต่แพ้นะคะแล้วเขาบอกว่าคือผมไม่ สามารถมีความสุขกับวิธีการเล่นของลูกทีมเขาได้มากไป
The hard work paid off.
กว่านี้อีกแล้วนะภูมิใจในตัว
Madrid was my Istanbul,
ทุกคนมากแต่ก็แต่ก็คือแบบ
a dream that became reality. Everything flooded back to two thousand five,
การ เล่นได้ดีนั่นคือสิ่งที่ผู้จัดการทีมสามารถร้องขอได้
where it all began.
แต่เขาอาจจะมองว่าในเรื่องของ
Those boots never left my bag.
การเสียประตูมันก็อืมใช่ไหม
โดนลูก
มาเสียสอง
I guess I
ฟรีคิก
ลูกอะเปาตอเลสแล้วก็อีกลูกหนึ่งก็คือ
always knew
เป็นวัตกินที่ยิงให้แอสตันวิลล่าเนี่ยบุกชนะสเปอร์ไป
I'd be back someday.
สองหนึ่ง นะคะ
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยมาดูประเด็นเรื่องของนักเตะบาดเจ็บนิดนึงค่ะ มีทางด้านของเบนตากูที่ออกสตาร์ตตัวจริงครั้งแรกคือเจ็บนะ
โอ้ใช่ สามสิบนาทีไปเลย
เจ็บแล้วก็กลับมาได้ลงเล่นเป็นเป็นแบบลงในสนามนะแต่สุดท้ายนาที สามสิบสอง โดนเปลี่ยนตัวออกอีกค่ะเพราะว่าไปโดนแมตตี้แคชเนี่ยเตะใส่ข้อเท้านะอังเก้ก็บอกว่าคือมันน่าจะเป็นเรื่องของข้อเท้าที่บาด
ครับ
It all started for me in two thousand five.
เจ็บอะมันไม่ใช่ การเข้า สกัดที่ดีเท่าไหร่นักแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องพักนานแค่ไหนโอ้โหเพิ่งหายกลับมาเจ็บซ้ำอีกแล้ว
Life was football.
เล่นครึ่งชั่วโมงเอง
อะน่าสงสาร
Whenever I had the ball at my feet,
ใช่ ส่วนอูไนเอเมรี่ ค่ะ
I made sure I had those boots on.
ช่วง ช่วงนี้ดูหนังดูไอ้เนี่ยไอ้โลกิอะเห็นที่ไรนึกถึงเอเมรี่ทุกทีเลยเหมือนจริงๆอะ
อืมหน้าเหมือนมาก
เออเอเมรี่เองก็บอกว่าเขาเนี่ยหูแบบแทบหมดแรงเลยนะก่อนที่จะเอาชนะสเปอร์ได้
<laughs> ไม่แปลกใจเลยครับถ้าใครเคยดูเอเมลี่อยู่ที่ก็มานั่งมานั่งลอง
อ่า
โคตรแอคชั่นเป๊ปนี่ธรรมดาไปเลย
ดีดกันสุดๆนะก็คืออูไนเอเมรี่เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยคือทั้งสองทีมเล่นในแท็กติกที่แตกต่างกันมาก
คุณไม่หมดแรงได้ไง
แล้วมันเป็นงานที่หนักมาก
ครับ
แต่เขาบอกว่าทีมของเขาเองก็มีประสิทธิภาพและเด็ดขาดกว่าในเกมรุกนะ
อืม
เอ่อแต่หลังจากนี้เนี่ยคือมันลุ้นจนแทบจะหมดแรงอะ
ครับเข้าใจฮะ
แต่หลังจากนี้ก็ยังมีเกมอีกมากให้เล่น ซึ่งจะพยายามเชื่อมั่น แล้วก็มีความคงเส้นคงวาเหมือนที่อยากจะให้เป็น